นะคะคุณฟ้าเขาท้าสอบนะ ถ้าขอถอยหลังเข้าช่องจอดและออกจากช่องว่างด้านซ้ายนะที่ภาษานะคะบ้านๆเราก็เรียกว่าถอยหลังเข้าซองคนว่าสันเด้อพี่น้อง ทำตามจุด mark ที่ครูบอกเลย นั่นแหละเสาเหลืองตัวนี้คือเทียบกับหูกระจกเขานะเวลาที่เรามาตั้งลำรถ ส่วนนะคะท้ายด้านหลังเสาต้นที่3นู่นที่เล็งตรงกับท้ายรถ นั่นคือไฟหน้าด้านซ้ายนะ ต่อไปเรามาดูจุด นะคะที่เราเอียงเข้ามาคือเสาสีเทาตรงนี้ นะก็คือป้ายทะเบียนรถเขาที่จอดกักข้างหน้าเรานะ เราก็หมุนขวาเข้ามา ซ้ายตรงขวานะ โอเคเยี่ยมเลยสวยงามพระราม8เลยเยี่ยม ผ่านนะคะเก่งมากเลย คุณฟ้าเก่งมากเลยนะคะผ่านนะคะ โอเคจ้ะ